กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผมเกมใหม่นะ Hero of the Dark นะ Global นะผมก็เปิด soft launch บน store นอกนะฮะ ทาง iOS และ Android ก็เป็นเกม Strategy อาร์ พี จี สัมผัสความลึกลับอันมืดมิดนะฮะในยุควิกตอเรียเลยนะผมนะผสมผสานการใช้กลยุทธ์จัดทีมต่อสู้แบบต่างๆอ่ะ สร้างพัฒนาปราสาทเข้าร่วมพันธมิตรท้าทาย camping นะฮะ summon ฮีโร่ นะฮะ เกมนี้จะติดตั้งค่อนข้างยากใครทำไม่เป็นก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะแต่มันก็ไม่ยากครับมันง่ายๆอยู่นะสำหรับผมอ่ะ คือแค่โหลด apk มานะฮะแล้วก็โหลดตัวติดตั้งไฟล์ zip ด้วยติดตั้งด้วย installer นะฮะเปิดตัว installer มาแล้วก็ พอโหลด apk zip ปุ๊บก็กดเข้ามาเรียบร้อยได้เลยนะฮะ ก็ต้องเปิดตัวติดตั้ง installer ก่อนนะ อ่าพอโหลดไฟล์ zip เสร็จปุ๊บ อ่าเป็น apk แล้วก็ติดตั้งเลยเลยนะผมเนาะ อ่านะครับผมก็นี่แหละมาลองเลยนะผม ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะมันเป็นยังไงนะมีการสร้างปราสาทด้วยนะฮะ นี่ฮะมีการบูตปราสาทนะฮะ เหมือนแบบเป็นถ้ำแดกคูล่าอะไรประมาณนี้นะผมเนาะ อ่าแนะนำมา ผลิต อ่า product นะฮะ ปึ๊บออกไปแผนที่โลกนะฮะนี่สร้างปราสาทแล้วนะฮะ แนว dark dark เลยนะผมนี่ครับผม อืมมันจะเป็นเป็นกึ่งกึ่งแนว turn-based ด้วยนะผมนะ นี่ฮะเข้ามาปุ๊บจะต่อสู้นะฮะ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยนะฮะ โอ้นี่แดคูล่าหายตัวเอ้ยดูดเลือดฮิวได้ด้วยนะฮะ อ่าค่อนข้างจะ อ่ะระบบค่อนข้างจะ แปลกใหม่สำหรับผมนะ ใครที่เคยเล่นระบบแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกแต่ของผมไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้ของผมจะเป็นแบบ turn-based จ๋าๆ idle จ๋าๆอันนี้แบบมีการสร้างฐานสร้างนู่นสร้างนี่นะผมเนาะ นี่ ที่สำคัญเนี่ยมันมีภาษาไทยด้วยนะ เออ นี่ฮะเห็นไหมไอคอนภาษาไทยนะฮะ interface อ่า interface ต่างๆเป็นภาษาไทยแต่ว่า ในเนื้อเรื่องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นี่สร้างเสร็จแล้วเราก็รับไปนะผมนี่ แล้วก็ไปดูฮีโร่นะฮะฮีโร่ก็มีหลากหลายมากนะ ขอให้กดตรงนี้นะผม อยู่ store นอกมัน lag ๆหน่อยนะเนี่ยนะ ต้องเน็ตดีๆหน่อยนะผม อ่าให้ทำอะไรครับผม อ่านี่กดออกไปนะฮะ โอเค ต่อไปก็ปลดล็อกนะฮะอ่าฐานทัพอีกฐานทัพหนึ่งของเรานะผม ปาปูปาก็ทำตามที่มันบอกนะครับผม อ่าเลือกกันไปนะ ใครจะมาเล่นก็สานต่อเอายาวๆเลยนะ อ่านี่ฮะผลิต product ออกมานะฮะ เป็นเหมือนแคปซูลนะผมเนาะ อันนี้ก็แผนที่กลับไปใหม่นะผม เนี่ยมีภาษาไทยตรงเนี้ย <laughs> อ่าโจมตีนะฮะมีตัวละครมาแล้วก็โจมตีไปนะผมเนาะ อ่า attack ตอนนี้มีอยู่แค่สองตัวนะผมอ่าเปลี่ยนตำแหน่งได้นะฮะ อ่า มีศัตรูมาลุกลานนะแล้วก็ออกจากฐานทัพเรานะมาโจมตีนะผม นะแบบนี้นะครับผม สบายๆแบบนี้เลยนะฮะ เฮ้ยโอ้โห นี่ฮะดีว่าตัวแดคูล่าเราดูดเลือดได้นะผมค่อนข้างจะสบายอยู่ และไอตัวอยู่ในกรงนี่ทำยังไงครับผม <laughs> มีหมาป่าอยู่ในกรงด้วยนะอย่าบอกว่าได้เป็นพวกนะนั่นไง จริงๆด้วยนะผม มาแล้วครับหมาป่า เหมือนไปชิงหมาป่ามาเป็นพวกนะฮะเออดีเว้ย อย่างนี้ค่อยยังชั่วนะฮะ โอเคนะมาที่ฐานทัพต่อนะครับผม เวลาเข้าฐานทัพมันจะแหลกๆหน่อยไม่รู้เป็นไรนะฮะ อ่าปลดล็อกหมาป่านะผม บูสอะไรเกี่ยวกับหมาป่าเนี่ยเนาะ โอเคผลิตไป product ห้านาทีนะครับผม อ่านี่ใครออกจากฐานทัพอีกนะมันจะสอนเรื่อยๆนะใครเล่นจริงจังก็ มาลองศึกษาดูระบบได้นะผมเนาะ จะเป็นแนวแบบ ตัวละครจะเป็นแนวยุโรปเลยนะ ใครไม่รู้มาท้าทายเราอีกแล้วนะนี่เรามีหมาป่าแล้วนะผม นี่ skill ซ้ายมือนะผมนี่ Attack นะอันนี้เจอปีศาจผู้หญิงนะผม จับกดไส้สิ้นซากนะฮะ หมาป่าครับเหมือนแท้งเลยอยู่หน้าด้วย หมาป่าเด้งเลือดหรือเปล่าครับผม มันเด้งเลือดบวกสิบ สิบ สิบตลอดเลยนะ อ่ามันมีเด้งเลือดตัวเองด้วยประมาณสิบบวกสิบบวกสิบตลอดนะผมเนาะ อืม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 มา ต่อมาก็โจมตีบอสใหญ่นะนี่ ตอนแรกมันส่งลูกน้องมาเหมือนกันนะตอนนี้เราก็ส่งนี่มา เนี่ยบุกไปถึงฐานที่ตรงนี้แล้วนะครับผมนะ ฐานใหญ่ฐานใหญ่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าน่าเล่นอยู่นะ อ่าสำหรับเกมใหม่ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ช่วงนี้เกมใหม่ยังไม่ค่อยเข้านะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นปลายปลายสิงหาคม เดี๋ยววันที่แปดก็จะมีเกมอีกนะเออเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเกมนะวันนี้เปิดให้โหลดเมียโฟแล้วนะ เอ่อเมียโฟนี่เปิดให้โหลดแล้วเอ่อภาพสวยมากของเกาหลีนะ พรุ่งนี้ก็ทดสอบตั้งแต่สี่โมงเช้านะฮะ ใครตื่นในเช้ามาเริ่มทดสอบกันได้นะผมเนาะ อ่ะผ่านแล้วครับผม ง่ายๆแบบนี้ไม่มีอะไรเลยก็สร้างฐานต่อสู้ จัดทีมนะฮะอันนี้แล้วก็ ชนะแล้วฐานก็หายไป <laughs> เอออย่าบอกว่าไปยึดเมืองของคนอื่นเขาได้ด้วยนะโอ้โหนี่จริงด้วยนะ นี่ปราสาทเราเท่ที่สุดเลยนะครับผม โอ้โหนะฮะมี ต้องไปยึด ฐานต่างๆนะเยอะแยะมากมายทรัพยากรแม่งโอ้โหดูนี่ อันนี้คือเมืองใครไม่รู้นะฮะใหญ่มาก โอ้โหอลังการล้านแปด กว่าจะไปถึงได้นี่เราต้องผ่าน ป้อมปราการอันนี้ก่อนนะเนี่ยนะผมเนี่ย ดูดิ แล้วฐานเราอยู่นอกเมืองเลย โอ้โห ฐานอยู่นอกเมืองนะฮะกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ก็น่าจะลำบากแน่นอนนะฮะ นี่ฮะยอดหอคอยนะฮะท่านเด็กคูล่าอยู่นะอัปเกรดนะผม มันเป็นภาษาไทยแบบบางอันนะเออไม่ใช่ภาษาไทยแบบหมดนะผม โอ้โหมีระบบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ค่อนข้างเยอะ อ่าให้ซื้อ product อัปเกรดด้วยนะฮะซื้อ อันนี้อัปเกรด product นะผม โอเค Vampire Room นี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ อันนี้ก็แต่งตั้งนะฮะ ตัวนี้ควบคุมดูแลตัวนี้ผลิต Energy หรืออะไรสักอย่างนะฮะอันนี้ปลดล็อกแล้วนะฮะ เออ ก็ boost มาอีกเนาะ ปลดล็อกแล้วก็ boost อีกนะผม มีอะไรให้ boost ก็ boost ไปนะ <laughs> อ้าว ยังไม่ได้ boost นะฮะ อันนี้มีอะไรให้ boost ไหมไม่มีครับผม ตามเลเวลนะถึงจะปลดล็อกเรื่อยๆ อ่า ก็มีของให้ตรงนี้ด้วยนะฮะนี่ อ๋อ ตรงนี้เปิดกระชาฟรีหนึ่งโหล เปิดนี่ก่อน มีกระชาฟรีให้เปิดด้วยนะผม ป้าเขาให้ เก่งไม่เก่งไม่รู้ครับ ของฟรีเอาไว้ก่อน อ่า นี่ฟรีรับไปนะผม ให้พลังงานอย่างละหนึ่งแล้วเนี่ย อ่า อันนี้ฟรีนะฮะ ลองเปิดดูก่อน เผื่อจะได้ตัวละครดีนะครับผม อ่ะ อ่ะ อีกหนึ่งที โอ้โห ซ้ำกันด้วยนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เครม อ่ะ จดหมายมีอะไรครับผม อ๋อ นี่ก็ออกไปลบนะฮะผม ออกไปแผนที่นะฮะ ตอนนี้มันจะเล่นแบบจู่โจมศัตรูอะไรอย่างเงี้ย เราต้องลองดูนะว่าเล่นยังไงนะผม เดี๋ยวลองซัดตัวนี้ดิ เออ โจมตีไป อ้าว ตัวละครที่ผมได้มายังใช้ไม่ได้เหรอวะ เออ ตัวละครที่เราได้มายังลงไม่ได้นะผม อ๋อ ส่งตัวละครมาโจมตีตรงนี้ ก็โจมตีเรื่อยๆขยายอาณาเขตเนี่ย แล้วก็ค่อยบุกไปถึงฝั่งนู้นนะผมเนาะ ฝั่งที่มันเป็นเมืองใหญ่ครับผม การต่อสู้มันจะต่อสู้ออโต้เองเนาะ ง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ สู้เสร็จก็ น่าจะยึดฐานได้มั้งนะฮะ เห็นไหม เคลียร์ฐาน อ่า เวลาอัพฮีโร่ก็นี่ครับผมเนี่ย เข้ามาตรงนี้เลย เนี่ย เวลาเข้าได้ฮีโร่มันจะแหลกๆหน่อยนะผมเนี่ย เราก็อัพเลยว่าจะใส่แหวนใส่อะไรยังไงนะครับผม แท่งอันนี้ก็เอาไว้อัพ rank up ก็คือต้องมีตัวละครซ้ำยี่สิบเศษเนาะ นี่ อันนี้ใส่อุปกรณ์ไปนะฮะ level up ยังไม่ได้ ตรงนี้ยังไม่ผลิตนะฮะผม นี่ต้องใช้อันนี้หนึ่งแท่งนะผม อ่า อันนี้ใส่อุปกรณ์ไปก่อน ประมาณนี้เนาะ การอัพตัวละคร เวลาเข้าหน้า room นี่จะแหลกๆไม่รู้เป็นไรนะฮะ ใครเล่นก็ อดทนหน่อยนะจ๊ะ ประมาณนี้ครับ คร่าวๆเลยก็ไม่มีอะไรยากนะฮะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ สามารถ teleport มาตรงนี้ได้นี่ นะ ย้ายเมืองได้นะฮะเนี่ย ตลอดเวลานะฮะ teleport ได้นะฮะ อยากไปอยู่ตรงไหนนะฮะเนี่ย อยู่รอบๆนี้ก็ตีเมืองเข้ามานะฮะ แล้วก็ตีเมืองใหญ่ในนี้นะผมเนี่ยพยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นนะฮะก็ ไม่มีอะไรเลยมากมายครับเหมือน Clash of Clans เลยไงก็ฝากช่องเกมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม